ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ความดับสนิทไม่เหลือของโลกหาพบในกายนี้ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับสัตว์หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ยี่สิบเอ็ด หน้าที่หกสิบสามข้อที่สี่สิบหก ภิกขุทั้งหลาย เราได้กล่าวกะโรหิตัต สัตเทวบุตร นั้นว่า อาวุโส ที่สุดโลกแห่งใด อันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตาย ไม่จุติไม่อุบัติ เราไม่กล่าวการรู้การเห็น การถึงที่สุดโลกนั้น เพราะการไป อาวุโส เมื่อยังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วเราย่อมไม่กล่าวซึ่งการกระทำที่สุดแห่งทุกข์ อาวุโส ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ ที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจนี้เอง เราได้บัญญัติโลก เหตุให้เกิดโลก ความดับสนิทไม่เหลือของโลก และทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทไม่เหลือของโลกไว้ ดังนี้